สวัสดีค่ะ อากาศเย็น มาเล่นบ้านเพื่อนเนาะค่ะเนาะ มาเห็นปลาคาร์ฟ งามงาม เย็นเย็นมองนี่ ผ่อนคลาย เย็นดีค่ะนั่งอยู่นี่เย็นเย็นเนาะ เบิ่งปลากระเพื่อนเด้พี่น้อง อืม อืมเป็นปลาก็ดีเด้อนี่ อยู่ในน้ำเย็นสบาย หูหนาวหูร้อนบ่เนาะปลานี่เนาะ น้ำออกขุ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วคันได้เปลี่ยนน้ำบ่รึจั่งใด ก็เพลินดีด้วยล่ะเนาะมีสระ สระน้ำสระน้อยๆเลี้ยงปลา ปลาคาร์ฟ ดอกไม้งามเอ้ย ดอกเอ้ยต้นหยังบุนี่น้องเพิ่นไปเอาอยู่อยู่บ้านน่ะล่ะมาปลูกมันงามงามกว่าของอันที่เอามาอีก สวยงามจริงๆ อืมงาม งาม โอ้ยงามงาม พู้นน่ะเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ เบิ่งแหน่กระถางน้อยๆนึงแต่ว่ามัน มันออกมันงามเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะ มาลักถ่ายบ้านตำรวจเลย <laughs> ลักถ่ายบ้านตำรวจตำรวจบ่อยู่ <laughs> บ้านน้อง บ้านน้องสาว น้องรัก ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ เพิ่นมัก ปลูกดอกไม้ บรรยากาศดี แดงเขาลืมขวดน้ำยา เย็นดีเย็นดี ผ่อนคลายนะคะ เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีเดะเนาะพี่น้องเนาะ บ่อน้อยน้อยเนาะ บ่ได้เบิ่งได้ผ่อนคลาย เอาเหยื่อให้ปลา มานั่งเบิ่งชมปลา พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อู้ ตัวสีขาวงามแท้ งาม งาม